สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายคืนวันศุกร์นะคะ สี่ทุ่ม ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนค่ะ คุณแพนณทิประดา และดิฉันแนส ทิคำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มีหลายประเด็นให้ติดตามนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกค้นหาสัญญาณค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ และก็แนวโน้มความเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นอาจจะเผชิญภาวะถดถอยค่ะ นักลงทุนคาดการณ์นะคะว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งก็เป็นไปตามเครื่องมือของ Fed Watch ของ ซี เอ็ม อี นะคะ ที่ระบุว่าตลาดให้น้ำหนักการคาดการณ์ว่าเฟดนั้นน่าจะลดอัตราดอกเบี้ย เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และนักลงทุนยังคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากถึง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ค่ะซึ่งเป็นมุมมองนะคะจากทางด้านของนักวิเคราะห์โนมูระที่ระบุบอกว่าถ้อยแถลงของคุณพาเวลนั้นเป็นไปอย่างรอบคอบและมีความสมดุลแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในแนวทางของเฟดซึ่งในค่ำคืนวันนี้นะคะในช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาค่ะคุณเจอโรมพาเวลได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ไปต่อกันที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ที่มีการส่งสัญญาณค่ะ ว่าพร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ถ้าหากเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็เงินเฟ้อนั้นเป็นไปตามคาดการณ์ค่ะ ทางผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ค่ะ นายคาซุโอะอุเอดะนะคะ ได้กล่าวต่อรัฐสภาญี่ปุ่นในวันนี้ หลังจากที่โดนเรียกตัวนะคะ ให้ไปชี้แจงเกี่ยวกับการตัดสินใจในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยบอกนะคะว่า บี โอ เจ นั้นพร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หากเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อนั้นเป็นไปตามคาด แล้วก็ บี โอ เจ นั้นยังคงจับตาสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งทางนายอุเอดะก็บอกด้วยค่ะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ต่อจุดยืนพื้นฐานในการปรับระดับการผ่อนคลายทางการเงินค่ะหาก บี โอ เจ เชื่อมั่นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อนั้นเป็นไปตามคาด ขณะที่ บี โอ เจ เองก็เฝ้าติดตามผลกระทบจากความผันผวนของตลาดในระยะนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการส่งสัญญาณของนายอุเอดะว่า บี โอ เจ นั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ก็ส่งผลเลยนะคะทำให้เงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเงินเยนนั้นแข็งค่าระดับนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ เยนต่อดอลลาร์ในระหว่างการซื้อขายในวันนี้ค่ะ
เศรษฐกิจญี่ปุ่นณปัจจุบันนี้นะคะก็น่าจับตานะคะเพราะว่าทิศทางของเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัววงจรดอกเบี้ยก็กำลังเข้าสู่ช่วงขาขึ้นแต่ก็ยังมีปัจจัยท้าทายอีกหลายปัจจัยละค่ะที่จำเป็นจะต้องมีการดูแลนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของเวียดนามกันบ้างนะคะเวียดนามณปัจจุบันค่ะถือว่าเป็นพื้นที่เป็นประเทศที่เป็นไฮไลท์สำคัญในด้านการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนนะคะ ล่าสุดนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของประเทศไทยแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เวียดนามนั้นผลักดันให้ทุเรียนกลายเป็นสินค้าอันดับแรกๆของประเทศค่ะ โดยทางด้านของเวียดนามเองนะคะ มีการดันทุเรียนเป็นสินค้าประจำชาติ สำนักข่าวซินหัวรายงานค่ะว่าเลมินทวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทของเวียดนาม ระบุบอกว่าเวียดนามนั้นเตรียมกำหนดให้ทุเรียนเป็นสินค้าประจำชาติ โดยผ่านการกำหนดมาตรฐานคุณภาพและการสร้างแบรนด์เพื่อแข่งขันกับผู้ส่งออกรายใหญ่อย่างไทยและมาเลเซีย ซึ่งการกำหนดให้ทุเรียนเป็นผลิตภัณฑ์ประจำชาตินั้นต้องอาศัยนโยบายการเกษตรที่ครอบคลุม รวมถึงต้องมีการให้ความรู้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบธุรกิจด้วย เนื่องจากปัจจุบันเวียดนามเองยังตามหลังไทยและมาเลเซียในการส่งออกทุเรียนไปยังจีน ในขณะที่การผลิตก็กระจัดกระจายและมีปริมาณน้อยค่ะ ดังนั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดมาตรการหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องของขนาดการผลิต ความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออก การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ศักยภาพในการได้รับสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา
ดูคู่แข่งไปแล้วนะคะ กลับมาดูตัวเรากันบ้างค่ะ ระหว่างที่รอครม.ชุดใหม่นะคะ วันนี้เอกชนเองก็เดินหน้าค่ะ เข้าไปหานายกคนใหม่นะคะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรค่ะ โดยเอกชนเองก็มีการเสนอเลยนะคะ ว่ามี สาม เรื่องเร่งด่วน ที่จะฝากให้รัฐบาลนั้นเร่งเดินหน้าค่ะ เพื่อมาหนุน จี ดี พี ให้กลับมาเติบโตได้นะคะ ไม่ต่ำกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยทางคุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ ได้นำคณะเข้าพบหารือ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เพื่อมาสร้างความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไทยอย่างตรงจุดค่ะ โดยทางหอการค้าค่ะ จัดทำสามข้อเสนอนะคะ เป็นข้อเสนอทางเศรษฐกิจเร่งด่วนค่ะ ซึ่งหวังว่าถ้าหากทำได้นะคะจะมาช่วยให้ จี ดี พี ไทยนั้นกลับมาเติบโตได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ สามเรื่องมีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศค่ะ แผนงานเร่งด่วนระยะสั้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง กระจายงบประมาณค่ะ เร่งเบิกจ่ายงบปี หกเจ็ด ให้กระจายไปทุกภูมิภาค แล้วก็ให้ความสำคัญในการจัดทำงบปี หกแปด นะคะ ให้เสร็จตามกรอบระยะเวลา ข้อสองค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจไปยังประชาชนนะคะ สามกลุ่มเลย กลุ่มเปราะบางเป็นสิ่งเร่งด่วนก่อนนะคะ ให้มีกำลังซื้อทันที ใช้แพลตฟอร์มภาครัฐที่มีอยู่ หรือว่าพิจารณาแจกแบบเงินสด สองค่ะ กลุ่มประชาชนที่ยังพอมีกำลังซื้อ สามารถดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะของโครงการคนละครึ่งนะคะ มาช่วยเพิ่มกำลังซื้อ แล้วก็อีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะคะ ตรงนี้สามารถออกมาตรการเพื่อมาดึงการจับจ่ายใช้สอยให้เป็นเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นมาตรการ Easy e-Receipt ค่ะ และข้อที่สามค่ะ มาตรการในการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานะคะ อย่างเช่น ลดค่าไฟฟ้า ลดค่าน้ำมัน ตรึงราคาสินค้าที่จำเป็น ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ ผ่อนผันค่าปรับการจ่ายหนี้ล่าช้า เพื่อบรรเทาภาระของประชาชน แล้วก็สี่ค่ะ มาตรการทางภาษีเพิ่มเติมสำหรับลงทุนในเมืองที่มีศักยภาพ แล้วก็ห้านะคะ ปรับปรุงกฎระเบียบที่มีอยู่ให้เอื้อต่อการแข่งขันของภาคธุรกิจค่ะ ส่วนเรื่องเร่งด่วนประเด็นที่สองค่ะ คือการเร่งสร้างความสามารถนะคะในการแข่งขันของผู้ประกอบการ ผ่านกลยุทธ์นะคะผลักดันตั้งรับจับมือ ให้สินค้าไทยสามารถแข่งกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศได้ และประเด็นที่สามค่ะ การวางยุทธศาสตร์ประเทศ เพื่อการเติบโตอนาคตอย่างยั่งยืนนะคะ ได้แก่การรักษาโมเมนตัมในธุรกิจที่ประเทศไทยนั้นสามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ Food Tourism Wellness แล้วก็ Logistics ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อมาหนุนอุตสาหกรรมใหม่ของไทย และข้อที่สามค่ะ ยกระดับโครงสร้างพลังงานดั้งเดิม ไปสู่พลังงานสีเขียวนะคะ แล้วก็มีมาตรการจูงใจ เพื่อมาส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมนำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้ค่ะ
เป็นมุมมองที่มีมาฝากกันนะคะ จากทางด้านของภาคเอกชนละค่ะ ไปติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆกันต่อที่ World Roundup ค่ะ และพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมามองหาโอกาสการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันค่ะ
Mark Lines ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยเปิดเผยข้อมูลว่า บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนเบียดแซง Honda และนิสสันจากญี่ปุ่น ขึ้นแท่นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก จากยอดจำหน่ายในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน โดยได้รับแรงหนุนจาก demand รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ในราคาจับต้องได้ ยอดขายรถยนต์ใหม่ของ บี วาย ดี ขยายตัวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แตะ เก้าแสนแปดหมื่น คัน สวนทางกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำ รวมถึง โตโยต้ามอเตอร์ และ โฟล์คสวาเกน ซึ่งมียอดขายลดลง ยอดขายที่เพิ่มขึ้นของ บี วาย ดี ส่วนใหญ่มาจากยอดขายในต่างประเทศ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า VinFast Auto ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากเวียดนาม กำลังเลื่อนการเปิดเครือข่ายโชว์รูมในประเทศไทย ท่ามกลางการชะลอตัวของยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในประเทศ VinFast จะประเมินอย่างรอบคอบเกี่ยวกับช่วงเวลาการขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยอีกครั้ง นายซินกัวปิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีน เปิดเผยในการประชุมหุ่นยนต์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงปักกิ่งว่า จีนยังคงเป็นตลาดหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นปีที่ สิบเอ็ด ติดต่อกัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จีนผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมมากถึง สี่แสนสามหมื่น ชุด และในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนครอบครองสิทธิบัตรเกี่ยวกับหุ่นยนต์มากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ฉบับ คิดเป็นสัดส่วนราว สองในสาม ของทั่วโลก ยิ่งไปกว่านั้นจีนกำลังเร่งดำเนินการตามแผนริเริ่ม Robot Plus Application เพื่อส่งเสริมการบูรณาการหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนหุ่นยนต์ต่อคนงาน หนึ่งหมื่น คน ในภาคการผลิตของจีนนั้นพุ่งสูงขึ้นจาก สี่สิบเก้า ตัวเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัว
คืนนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันนะคะกับ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ ดี อาร์ นะคะในการที่จะลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านทางตลาดหุ้นไทยได้ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ เข้าสู่ช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเปิดโอกาสการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ผ่านตลาดหุ้นไทย ภายใต้ ดี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะทำความเข้าใจกันค่ะว่า ดี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง คืออะไรและนักลงทุนประเภทไหนเหมาะสำหรับการลงทุนในรูปแบบนี้นะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์ ซี เอฟ เอ รองผู้จัดการหัวหน้าส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณพีคะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ มาวันนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าเราอยากจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเป็นการเปิดพอร์ตไปซื้อหุ้นโดยตรงยังต่างประเทศ นักลงทุนเองก็มีโอกาสที่จะลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านตลาดหุ้นไทย ภายใต้ ดี อาร์ นะคะ ซึ่งของบัวหลวงเองเนี่ยเป็น ดี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ดี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง คืออะไรคะ ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิคะ
ได้ครับคุณแพนก็เอ่อผมคิดว่า ดี อาร์ เนี่ย มันเป็น product หนึ่งที่ถ้าใคร ยังไม่รู้จักมันเลยเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องรีบศึกษาได้แหละนะครับสำหรับตัว ดี อาร์ เนี่ยซึ่งผมว่ากลไกของมันเนี่ยมันก็เข้าใจไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมเล่าอย่างนี้นะครับคือ ดี อาร์ เนี่ยเอ่อชื่อเต็มของเขาก็คือว่า Depository Receipt นะครับ
ค่ะ
เอ่อชื่อเต็มของภาษาไทยเนี่ยคือตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับตามตามที่เห็นในภาพเอ่อซึ่งกลไกของมันเนี่ยก็คือว่าตัว ดี อาร์ เขาก็จะมี เอ่อหลักทรัพย์อ้างอิงนะครับเขาจะมีหลักทรัพย์อ้างอิงของเขาซึ่งเอ่อณปัจจุบันเนี่ยในตลาดหุ้นไทยก็จะมีเป็น หุ้น ต่างประเทศหรือว่า อี ที เอฟ ซึ่งคือกองทุนรวมที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยในต่างประเทศนะครับก็จะเป็นเป็นหลักทรัพย์อ้างอิงของ ดี อาร์ สองอย่างหลักๆณปัจจุบันนะครับกลไกของมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าตัว
ค่ะ
ดี อาร์ เนี่ยก็คือจะเป็นตราสารที่จดทะเบียนใน ตลาดหุ้นไทยถูกไหมครับแล้วก็ นักลงทุนไทยเนี่ยที่ลงทุนผ่าน ดี อาร์ เนี่ยก็จะสามารถลงทุนได้ด้วยสกุลเงินบาท แล้วก็ใช้บัญชีเดียวที่กับซื้อขายหุ้นไทยอยู่แล้วสามารถลงทุนใน ดี อาร์ ที่ในตลาดหุ้นไทยได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะเปรียบเสมือนว่ากับ ได้ลงทุนในหลักทรัพย์อ้างอิง ที่อยู่ในต่างประเทศในทางอ้อมนะครับกลไกของมันก็ก็จะเป็นเป็นง่ายๆประมาณนี้ซึ่งถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราเองเนี่ยเราก็จะเปรียบเสมือนเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นผู้อำนวยความสะดวกละกันนะครับอำนวยความสะดวกนำหลักทรัพย์อ้างอิงที่น่าสนใจอย่างเช่นหุ้นหรือว่า
ค่ะ
อี ที เอฟ ในต่างประเทศเนี่ย มาจดทะเบียนเป็น ดี อาร์ ให้คนไทยซื้อขายได้ง่ายๆในตลาดหุ้นไทยครับ
พอจะเข้าใจคอนเซปต์ของ ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง กันแล้วนะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ ทางด้านของหลักทรัพย์บัวหลวงเองค่ะ เรามี ดี อาร์ ที่อ้างอิงในหลักทรัพย์ต่างประเทศ แล้วก็รูปแบบการลงทุนที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับหลักทรัพย์บัวหลวงเราเองเนี่ยเราก็ปัจจุบันเป็นผู้ออก ดี อาร์
ค่ะ
ทั้งหมด สิบตัวในตลาดหุ้นไทยครับเอ่อเราจะมีสัญลักษณ์เอ่อก็คือจะมีตัวย่อ
อืม ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง ต่อท้ายของ ดี อาร์ ทุกตัวของเรานะครับก็คือรหัสของทางหลักทรัพย์บัวหลวง เอ่อซึ่งปัจจุบันเอ่อเราครอบคลุมการลงทุนใน ห้า ตลาดหุ้นชั้นนำของโลก นะครับอย่างทางฝั่งสหรัฐเราก็จะมีตัว
ค่ะ
ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนอ้างอิงกับดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกนะครับหนึ่งร้อย
ค่ะ
บริษัทในตลาดหุ้นสหรัฐส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหุ้นเทคหรือพวกหุ้นกลุ่มเจ็ดนางฟ้า Magnificent Seven นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งเอเชียเนี่ยเราก็มี ทางหุ้นจีนนะครับก็คือจะมีตัว Star ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อิงกับดัชนี
ค่ะ
Star ห้าสิบ ที่เป็น แนวแนวหุ้นเทคนวัตกรรมนะครับในตลาดหุ้นจีนนะครับขนาดกลางขนาดเล็ก หรือจะเป็นตัว ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ที่อ้างอิงกับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ซึ่งเป็นดัชนีที่ประกอบด้วยหุ้นจีนขนาดใหญ่สามร้อยตัวนะครับ
ค่ะ
ทางฝั่งฮ่องกงเราก็มีดัชนีเรือธงของฮ่องกงครบเลยสามดัชนีหนึ่งก็คือตัวห้างเส็ง ที่เป็นตัว เอช เค ศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ห้างเส็งเราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัว
ค่ะ
เอช เค ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นดัชนีห้างเส็งไชน่าซึ่งก็จะมีความโฟกัสมากขึ้นก็จะเน้นไปที่พวกบริษัทจีนและฮ่องกงนะครับเออบริษัทจีนอย่างเดียวนะครับที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกง
อืม
แล้วก็สุดท้ายของฮ่องกงเนี่ยก็คือตัว ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง เอ่อซึ่งเป็นตัวดัชนีห้างเส็งเทคก็ชัดเจนตามชื่อนะครับเป็นตัวบริษัทจีนนะครับที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นทงเอ่อหุ้นฮ่องกงแล้วก็เน้นเป็นหุ้นเทค แล้วก็ทางฝั่งเวียดนามเรามีอยู่สองตัวนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากนะครับก็คือตัว อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็น ดี อาร์ ตัวแรกในตลาดหุ้นไทยเลยนะครับ
ค่ะ
อ้างอิงกับดัชนี วี เอ็น สามสิบ ก็คือคล้ายๆกับ เซ็ต ห้าสิบ ของบ้านเราก็จะเป็นหุ้นเวียดนามขนาดใหญ่สามสิบตัวแรก
ค่ะ
หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่มี Market Cap เอ่อใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทยก็คือตัว เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ดี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะอ้างอิงกับดัชนี วี เอ็น Diamond ณ ปัจจุบันเนี่ย Market Cap ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณมากกว่า แปดพัน ล้านบาท นะครับซึ่งใหญ่มากใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทยเลยก็ได้รับความนิยมพอสมควรเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยพวกหุ้นที่เป็นกลุ่มแนวแนว super stock นะครับในตลาดหุ้นเวียดนาม แล้วก็สุดท้ายทางฟากยุโรปเนี่ยเรามี ดี อาร์ อยู่สองตัวซึ่งเป็นหุ้นรายตัวนะครับแปดตัวที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็น
ค่ะ
อี ที เอฟ เป็นการลงทุนแบบอ้างอิงดัชนีแต่ว่าสองตัวเนี่ยของยุโรปอันนี้จะเป็นการเป็นหุ้นรายตัวเลยก็คือ
ค่ะ
แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง อันนี้จะเป็นบริษัทหลุยส์วิตตอง
อืม
นะครับซึ่งก็เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง อันนี้จะเป็นบริษัท
ค่ะ
เครื่องจักรผลิตชิปนะครับชั้นนำระดับโลกเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยเราจะมีแปด ดี อาร์ ที่อ้างอิงกับตัว อี ที เอฟ แล้วก็อีกสองตัวที่เป็นหุ้นรายตัวครับ
ค่ะ ถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในหลาย ๆ ตัว ดี อาร์ เนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะได้รับความสนใจจากนักลงทุน แล้วก็เป็นตัวแทนนะคะในตลาดที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับการลงทุนในโลกด้วย ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ปัจจัยที่มันเข้าไปมีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคา ดี อาร์ เองล่ะคะ คุณพีแนะนำยังไงบ้างคะ
ผมว่าตัว ดี อาร์ เนี่ยคือพอเราเข้าใจกลไกของมันแล้วเนาะเอ่อเราก็ต้องก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ่อตัว ดี อาร์ ตัวนั้นเนี่ยมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันอย่างที่ผมบอกไปก็คือมี อี ที เอฟ กับหุ้นรายตัวในต่างประเทศถูกไหมครับ เอ่อปัจจัยที่จะส่งผลต่อราคา ดี อาร์ ได้เนี่ยหนึ่งเลยแน่นอนก็คือจะเป็นตัวหลักทรัพย์อ้างอิง คือตัวดี
อืม
อาร์ เนี่ยเวลาเขาจะเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนไหวตามกับตัว หลักทรัพย์อ้างอิงที่อยู่ในต่างประเทศเนาะนะครับแล้วก็สองเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวความต้องการของนักลงทุนไทยที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับบางช่วงเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวราคา
ค่ะ
ดี อาร์ เนี่ยเคลื่อนไหวได้นะครับเพราะว่าอาจจะมี ดี อาร์ เอออาจจะมี demand นะครับจากคนไทยเข้าไปซื้อหรือขายตัว ดี อาร์ ในตลาดหุ้นไทย แล้วก็สุดท้ายเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ อืม
คือเนื่องด้วยตัว ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ hedge เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนของตัวหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยเมื่อเทียบกับสกุลเงินบาทเนี่ยก็จะมีผลต่อตัวราคา ดี อาร์ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับในภาพเนี่ยที่อย่างที่เห็นก็คือผมเอาพลอตตัวราคา
ค่ะ
ดี อาร์ อี หนึ่ง เอ่อที่เป็น ดี อาร์ หุ้นเวียดนามนะครับในตลาดหุ้นไทยเส้นสีฟ้า
ค่ะ
ย้อนหลังไปนะครับนับจากต้นปีแล้วก็เส้นสีแดงอันนี้ก็จะเป็นตัว ราคาของ อี ที เอฟ อ้างอิงนะครับเส้นสีแดงเนี่ยแล้วก็ด้านล่างเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเวียดนามดองเทียบกับไทยบาทนะครับลองสังเกตดูนะครับตัว
อืม
ดี อาร์ เนี่ยถ้านับจากต้นปีก็จะบวก มากกว่าตัว อี ที เอฟ นะครับถามว่าทำไมเป็นเพราะว่าตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเวียดนามดองเนี่ยเขาแข็งค่านะครับเมื่อเทียบกับไทยบาทประมาณสัก
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งถ้าเราปรับตัว อี ที เอฟ อ้างอิงเนี่ยให้ด้วยด้วยค่าเงินเวียดนามดองไทยบาทตรงนี้เนี่ย ถ้าคิดเป็นกลมๆง่ายๆเลยนะครับก็อาจจะเอา สิบห้าบวก สองจุดสาม เนี่ยมันก็จะออกมาใกล้เคียงกับผลตอบแทนของ ดี อาร์ ในตลาดหุ้นไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือในระยะยาวแล้วเนี่ยราคา
ค่ะ
ดี อาร์ กับหลักทรัพย์อ้างอิงก็จะมี แนวโน้มที่เคลื่อนไหวสอดคล้องกันครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณพีฝากเอาไว้สำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนใน ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะเราต้องมีการมองถึงอะไรบ้างนะคะและสามารถลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อพอเอ่อเราเริ่มสนใจตัว ดี อาร์ แล้วเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มจากการศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูลว่าเฮ้ยเอ่อ
ค่ะ
ดี อาร์ นั้นเนี่ยมี มีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็นอะไรนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้อย่างเว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงก็ได้นะครับเราก็มีข้อมูลตัวราคา ดี อาร์ โชว์บนหน้าเว็บไซต์เอ่อหรือว่าทางทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยเราก็มีบทวิเคราะห์นะครับของตัว ดี อาร์ เอ่อที่ออกในทุกสัปดาห์เลยให้ให้นักลงทุน ได้อ่านนะครับแล้วก็ได้ ได้ศึกษานะครับการลงทุนประเด็นลงทุนอะไรต่างๆสำหรับตัว ดี อาร์ ด้วยนะครับแล้วก็ เราอาจจะเริ่มจากการกระจายลงทุนนะครับซึ่งตัว ดี อาร์ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัว ดี อาร์ บน อี ที เอฟ เนี่ยก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมพอสมควรเพราะว่าเป็นการลงทุนแบบอ้างอิงดัชนีแบบ passive นะครับเราก็อาจจะเริ่มต้นจากการลงทุนผ่านตัว ดี อาร์ บน อี ที เอฟ ก่อนก็ได้ นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนที่ผมเจอมานะเขาอาจจะ กังวลเรื่องข้อมูลการลงทุนต่างประเทศหรือเปล่าถ้าเราไปลงทุนตรงแบบรายตัวเนี่ยบางทีเราอาจจะตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอาจจะแนะนำสำหรับมือใหม่ว่าเออเราก็เริ่มจากการกระจายการลงทุนก็ได้ก็อย่างเช่นตัว
ค่ะ
ดี อาร์ บน อี ที เอฟ ที่อ้างอิงดัชนีนะครับของทางหลักทรัพย์บัวหลวงก็ได้ก็ลองดูกันครับ
ค่ะเป็นโอกาสนะคะช่องทางในการเริ่มต้นศึกษาการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือใครที่สนใจอยู่แล้วก็สามารถกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นต่างในประเทศนะคะไปลงทุนในรูปแบบของ ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะที่อ้างอิงหลักทรัพย์ต่างประเทศของบล.บัวหลวงกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพีที่มาให้ความรู้ฝากกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นหนึ่งโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะที่ไม่ควรพลาดสามารถลงทุนโดยตรงได้นะคะผ่านตลาดหุ้นไทยด้วยแล้วก็สามารถซื้อขายผ่านแอปสตรีมมิ่งเนี่ยแหละค่ะเข้าถึงได้ง่ายและก็สามารถเริ่มต้นลงทุนศึกษาการลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้ผ่าน ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะเป็นคำแนะนำที่นำมาฝากกันในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจนำมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มีข่าวสารเรื่องการลงทุนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เป็นโอกาสอีกหนึ่งทางค่ะ จากทาง บี บี แอล เอ เอ็ม นะคะ โดยทาง บี บี แอล เอ เอ็ม ค่ะ ได้เสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนรัฐค่ะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด หรือว่า บี บี แอล เอ เอ็ม ค่ะ เสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ นะคะ กองทุนรวมบัวหลวงธนรัฐ สิบหกทับยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ อายุกองทุนประมาณ หก เดือนนะคะ ประมาณการผลตอบแทน สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขนาดโครงการ สามพัน ล้านบาท โดยเสนอขายนะคะในราคา สิบ บาทต่อหน่วย และผู้ลงทุนค่ะ จะต้องจองซื้อครั้งแรกขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับบัวหลวงธนรัฐ สิบหกทับยี่สิบสี่ นะคะ จะนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐค่ะ อย่างเช่น ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย หรือพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่กระทรวงการคลัง หรือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน เป็นผู้ออก ผู้รับรอง ผู้รับอาวัล หรือผู้ค้ำประกันค่ะ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน รวมทั้งกองทุนนี้นะคะ จะลงทุนครั้งเดียว โดยจะถือสินทรัพย์ที่ลงทุนไว้จนครบอายุโครงการของกองทุนรวมค่ะ
ไปติดตามกันต่อนะคะ อีกหนึ่งกองทุนทางเลือกนำมาฝากกันค่ะ เป็นการลงทุนในพันธบัตรนะคะ โดยทางด้านของบลจ ยู โอ บี ค่ะ ออกกองทุน ยูไนเต็ด พันธบัตรรัฐ ชูผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะบลจ ยู โอ บี ประเทศไทยเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรก กองทุนเปิด ยูไนเต็ด พันธบัตรรัฐ หนึ่งปีสาม อายุประมาณ หนึ่ง ปี ประมาณการผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขนาดโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ โดยเสนอขายในราคา สิบ บาทต่อหน่วย ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ซึ่งกองทุนนี้นะคะมีความเสี่ยงระดับ สาม จะลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่รัฐบาล กระทรวงการคลัง หรือธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ออก ผู้รับรอง ผู้รับอาวัล หรือผู้ค้ำประกัน ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ทรัพย์สินสุทธิค่ะ
เป็นตัวเลือกทางเลือกนำมาฝากกันนะคะ ใครสนใจลงทุนด้านไหนก็ลองสอบถามกันได้ ไม่ว่าจะเป็นบลจ.ยู บี หรือจะเป็น บี บี แอล เอ เอ็ม ด้วยค่ะ
ค่ะเนี่ยเป็นข่าวสารที่มาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ จันทร์หน้าสี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ